นี่ครับแล้วข้างหน้าก็เปลี่ยนเปลี่ยนใหม่หมดเลย เดี๋ยวพามาดูนะ ตัวนี้ก็คือจะเป็นประตู slide door นะ เป็นออโต้นี้ก็ทำเพิ่ม นี่ สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ประเทศสิงคโปร์นะฮะ สวัสดีเจ๊ไก่ด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ
รีวิวให้หน่อยได้ไหม
มีไฟวิ่งด้วย
ไปวิ่งนี้ อันนี้เราอยู่ในรถอะไรอะ
All New
All New Hiace
Hiace
แต่เป็นตัวที่อยู่ในประเทศสิงคโปร์นะ
อ่ะ
อันนี้บอกก่อนว่า
ห้าประตู
ภายในทุกอย่างทุกอย่างจะคล้ายๆตัว Hiace อยู่บ้านเรา จะไม่เหมือนมาเจสตี้นะ แต่มันเป็นห้าประตู เบาะตัวนี้เขาใส่ใหม่นะ เบาะตัวนี้เขาใส่ใหม่ เอาเบาะเวลไฟมาใส่ สามารถที่จะ เปิดแล้วก็ นั่งได้อ่ะลองลองลงลงดูให้หน่อย โยกลงมาเลย อันนี้ เป็นเบาะที่เอาลงมาเลย กดลงมาเฉยๆนี่แหละ ปึ๊บ นี่ อ่ะแล้วก็เอาเอาเอาขึ้น อ่ะ อ่ะอันนี้ก็นั่งนั่งได้อีก แล้วก็ยกยกขึ้นเฉย ปึ๊บ อ่ะแล้วก็ออกสำหรับคนตัวใหญ่อย่างเจ๊ไก่ก็สามารถที่จะออกได้ <laughs> อ่ะเดี๋ยวพาไปดูว่า ข้างนอกแล้วมันจะเป็นยังไงนะ เดิมคันนี้ก็ไม่ใช่ประตูไฟฟ้านะครับ อันนี้ประตูทำเพิ่ม นี่อันนี้ก็จะเป็นที่นั่งด้านหลัง ที่นั่งด้านหลังก็สุดสุดตัวนี้เลย ไฟด้านข้างก็ทำสวยนะ อันนี้ทำขึ้นมาใหม่ทั้งหมดเลยนะ หลังคาก็ทำใหม่ แอร์ทำใหม่ทั้งหมดเลย นี่เบาะก็จะเป็นเบาะ เบลไฟเอามาใส่ นี่ข้างนอกจะเป็นแบบนี้ ประตูฝั่งนี้บ้านเราจะไม่มี เขาก็จะขับ เหมือนกันกับบ้านเรานะ ขับด้านขวาเหมือนกัน นี่คือด้านหน้า ด้านหน้าก็จะเป็นประมาณอย่างนี้ ข้างบน อันนี้ก็ทำใหม่ทั้งหมดนะครับ ตัวนี้เป็นล้อ คันนี้แต่งหลายอย่างเลย อัน อันนี้ก็ล้อเปลี่ยนข้างหน้าเปลี่ยน นี่นะ แล้วก็สีนี้ อ๋อ silver อ๋อ นี่สเปรย์ใหม่นะครับ ก็เปลี่ยน เปลี่ยนใหม่นะ ก็เท่ากับว่าคล้ายๆกับ บ้านเราเลยก็คือเป็น silver สีจะเป็นสี สีบรอนซ์สีบรอนซ์อันนี้ก็เปลี่ยนใหม่ นี่ เพราะว่าตอนผมเห็นคันนี้ก็คือเปลี่ยนสีไปเรียบร้อยละ โคตรเปรี้ยวเลย ไฟเลอร์ก็เปลี่ยนนะ นี่ อันนี้เปลี่ยน เปลี่ยนใหม่ทั้งหมดเลย ฟิล์มด้านในก็จะเป็นเป็นฟิล์มนะจะไม่เหมือนมาเจสตี้บ้านเราก็พูดง่ายๆก็จะเป็น Hiace นี่แหละ เหมือนกันทั้งหมดเลยเป็น Hiace เป็น Hiace เหมือนกันทั้งหมดเลยเบาะเบอะเปลี่ยนใหม่หมดเลย นะครับเหมือนเหมือนบ้านเราตัวเปกไลท์ด้านข้างก็ไม่มีแอร์ด้านหลังก็ ไม่ไม่ได้เป็นแบบนี้แล้วก็ มีเพิ่มเติมก็คือประตูฝั่งนู้นเท่านั้นเอง คร่าวๆก็ให้ดูในส่วนของตัว อ๋อแล้วช่วงล่างก็จะเป็น leaf spring เป็น แหนบด้านหลังไม่เหมือนมาเจสตี้นะครับแล้วก็ เออแต่ว่ามันมีตัวดิสดิสเบรก ดิสเบรกเนี่ย มันจะอยู่ตรงนี้ข้างหลังเนี่ยจะเป็นดิสเบรกนะแต่บ้านเรามันเป็นดรัมเบรก แล้วก็มี cover ตรงนี้บ้านเราจะไม่มี ก็จะประมาณนี้เครื่องยนต์ก็จะเหมือนกันอ๋ออีกตัวนึงก็คือบ้านเรา บ้านเราจะไม่มีในส่วนของเกียร์ออโต้ถ้าเป็น Hiace แต่นี่เป็นเกียร์ออโต้มา นี่นะฮะแล้วก็เรือนไมล์ก็จะเป็นเป็น เป็น เหมือนมาเจสตี้เลย นี่คือความแตกต่างของเขานะ เกียร์ออโต้ เกียร์ออโต้ จอก็จะไม่มีมาเหมือนกัน แอร์ธรรมดานะไม่ได้แอร์ดิจิตอล คร่าวๆประมาณนี้นะ